มื้อนี้เอานกมาผึ่งแดดนะครับเนาะ เนี่ยดูนกมันมักแดดส่ำใดนี่เบิ่งเด้อ มาน่ะ เนี่ยมันยกปีกตากแดดผึ่งแดด เฮาตากแดดให้มันฆ่าเห็บฆ่าไร หรือบางเทื่อมันมักความอบอุ่น นกมันสิผึ่งแดดจั่งซี้แหละ นี่สองกุ๊ก ตัวนี้สองกุ๊ก นอนผึ่งแดด 9 โมง 10 โมงนี่แหละ อันนี้เจ้าทอง นกต่อนี่ มันคือกัน อันนี้บักด่าง อีกด่างตัวเนี่ย มีแต่ดาวรุ่งนั่นแหละ กำลังฝึก พู้นน่ะ เสียงกลางไปหาใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวมันผึ่งแดดจะเข้า อันนี้ก็นกไม้อะตัวนี้ ไม้ห้อยข้างนอก เห็นผึ่งแดดมันนี่ มันมักแดดหรือหยังนี่ โอ้น่ะ อันนี้เจ้าทอง เดี๋ยวมื้อหยุดนี่ละ จะเอาบักทองนี่ละออก เพราะว่า โอ้ เอาดีเด้ เวลาเฮาห้อยนก เฮาก็อย่าไปห้อยใกล้กัน เอาผ้าปิดๆ ไว้ อย่าให้มันเห็นกัน นกต่อ เวลาเฮาออกต่อ เฮาก็ไล่เข้าไปเนียดเลย ให้มันไปเห็นนกป่าอยู่พุ้นแหล้ว เปิดผ้าออกอยู่ในป่าพุ้นแหล้ว โอ้ย คึกเป็นตาหน่าย ลางเทื่อบ่ทันได้กอพะเนียดแล้ว มันเรียกคามือเลยเด้ เฮายังบ่ทันได้กอเลย เรียกแล้ว โอ้ มันเอาดี มันห้าวเด้ สองกุ๊ก ตากแดดดี มักแดดเพิ่น ไอ้นกทอง ทองนี่ครับ ผึ่งแดดดีกัน แต่ว่ามันผึ่งบ่โดนดอก ประมาณ 10 นาทีนี่มันก็มีอาการหอบ เฮาก็เอาเข้าร่มเลย อย่าไปตากไว้ บ่ได้เฝ้าเด้ ตายแดดเด้นกอะ ต้องเบิ่ง ต้องเฝ้ามัน เบิ่งอาการมันว่ามันฮ้อนยัง คันมันฮ้อน ปากมันเฮ็ดก๊อกๆๆๆ แม่นละ เจ็บก็ห่ม อย่าให้มันเกินนั่น เดี๋ยวมันหอบแดดตายแดดเด้นก เอานกตากแดด เอานกตากฝนมันก็มัก นี่ฝนตกๆจั่งซี้ เฮาก็จะไปตากกลางฝนนี่ล่ะ ห้อยไว้จั่งซี้ล่ะ มันเห็นอายฝนแล้วมันก็ยกปีกใส่โลดดอก ฝึกไว้ โอ้น่ะ เสียงใหญ่น่ะตัวนั้นน่ะ เสียงกลางไปหาใหญ่ล่ะ เสียงม่วน ดาวรุ่ง ดาวรุ่ง นกเขาชวาก็หลายเด้ มันมากินนี่ล่ะ ยังเล่นนะ ครับ ครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อ ตอนสิไปต่อเทื่อหนึ่งเด้อ นี่ล่ะ นกเราต้องเอามาตากแดด มันได้แดดได้หยัง เวลานั้นมันจั่งอึดจั่งทนตั๊ว เฮาบ่เล่นแดดบ่หยังมันก็บ่ทนเด้ พอละ ได้แดดได้อุ่น ได้วอร์มร่างกาย มันอบอุ่นก็คึกเด้นกอะ อาหารก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ก็ให้กินอาหารเต็มสูตรมันล่ะ โอ้ย ได้นกมาใหม่ๆ อาทิตย์เดียวก็ขึ้นแล้ว คึกแล้ว ตีปีกปึ๊บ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  บินเริ่มขันแล้ว ถ้าอาหารมันครบเนี่ย เฮาบ่ต้องย้านดอกว่านกมันสิบ่ขึ้นน่ะ ขึ้น กำลังสิผึ่งแดดกัน รอไว้จัก 10 นาทีก็ได้ 10 นาทีก็โดนอยู่เด้ นกอะ ถ้าแดดจัดๆ นี่ 10 นาทีก็พอแล้ว สูงสุดแล้ว 10 นาทีนะ ร่างกายมันก็ได้เลือดลม มันก็ได้ฉีดได้แล่น นกมันก็คึก ก็สดชื่น เนี่ย เฮามาตากแดดไว้แล้ว บัดนี้เฮาเอาเข้าฮ่มเนี่ย โอ้ย มันบินบึบบึบบึบ ตีปีก หาว ขันตั๊วบัดนี้ นั่นแหละ นกมันมีความสุขเนาะ มันกินอาหารอิ่ม อาหารเต็มเม็ดเต็มหน่วย อาหารเพียบพร้อมผู้อย่าง ร่างกายก็แข็งแรงดีนก คือคนเฮานี่ล่ะ กินอาหารครบหมู่ครบหน่วยมันก็ร่างกายแข็งแรง สุขภาพก็ดี จิตใจก็แจ่มใส เฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็อึดก็ทน คือนกคือคนเปรียบเทียบกันนี่ล่ะ บ่แตกต่างกัน เฮากินอาหารดีๆ เฮาก็มีเหื่อมีแฮง ร่างกายก็สดชื่น คือเฮานี่ล่ะ ร้อนๆ เฮาอาบน้ำก็สดชื่นเด้ นกนี่คือมันอยู่ในฮ่มในหยัง มันมาตากแดดมันก็ โอ้ ร่างกายมันอบอุ่น มันก็คึกก็ห้าวเด้ นกอะ คือการเปรียบเทียบกัน อาหารมันก็มีทุกสูตรคือกัน แต่ว่าผมเลี้ยงเนี่ย ผมให้อาหารครบก็ใช้ได้แล้ว นกหลายอยู่นี่ เดี๋ยวเอาออกมาตากผึ่งแดดก่อน ทีละสี่โต ในบ้านก็นกใหม่ นกดิ่วก็มี เลี้ยง ผมก็มักเลี้ยงซุอย่างคือกันล่ะ เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ซุอย่างคือกัน มักเลี้ยง เนี่ย ตู้ปลาก็ได้ นี่ปลาหมอนี่ บัดนี้ปลาหมอบ้านเฮานี่ล่ะ นี่มันแล่นไปอยู่ไส ปลาหมออยู่นี่สี่ตัว เอามาไว้ในตู้นำ ซื้อมาจากน้ำหลวง 2 นะ ปลาหมอเอามาปล่อย ปล่อยสวนนี่ล่ะ เน้นแดดนั่นก็ผึ่งก็ตากข้างนั่นข้างนี่ไป เฮาก็ยืนเฝ้าเขา เบิ่งว่าเขาฮ้อนยัง ถ้าเขาฮ้อนสมควรสิเข้าฮ่มแล้วก็เอาเข้าฮ่ม อย่าสิให้เกินขนาดเกินร่างกายของเขา แล้วมันเห็นเขาหอบคักๆ เขาก็ฟ้าวเอาเข้าเด้ นกนี่ตากแดดตายเด้นกอะ แดดจัดๆ จั่งซี้เนี่ย ให้ร่างกายมันมีไลมีหยังก็สิได้ออกได้หยังนะ เผาผลาญร่างกายให้มันแข็งแรง ก็สร้างความอึดความทนให้มันนำล่ะ เฮามาตากแดดก็ได้ เวลามันไปสู้ไปหยังก็ได้อึดได้ทนเด้ เคยไปต่อไว้เทื่อหนึ่งจั่งซี้ล่ะ ต่อไว้ปลายพู้นแหล้ว ต้นบักชมพู่แหล้ว ติดนกป่า เฮาบ่ได้ไปเบิ่งเนาะ เขามากินข้าวออกไป โอ้ย นกป่าตาย มันตากแดดเนาะ มันร้อนเนาะ เสียงใหญ่ซะแหมตัวนั้นเนาะ ถ้าโดนแล้วล่ะวะ เว้าให้ฟัง ถ้าโดนแล้วล่ะ เคยเทื่อหนึ่งอะไรไปใส่ไว้ นกป่ามันแดดจัดๆ เนาะ มันร้อนเนี่ย เห็นบ่ มันเป็นจั่งซี้แล้ว คันมันร้อนแบบนี้ ลักษณะนี้ เฮาก็เอาเข้าร่มเลยเนี่ย เห็นบ่ ปากมันนี่แป๊บๆๆๆ เอาเข้าร่มแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเข้าร่มก่อน อย่าให้มันตากแดดโดน ไอ้นกเจ้าทองนี่มันบ่ตากโดนบ่ได้ดอกมัน เข้าฮ่มแล้วมัน เข้าฮ่มให้มันพักซะก่อน น่ะ เห็นบ่ นี่ละ เวลามันร้อนแล้ว เฮาก็เบิ่งอาการมัน บ่แม่นเฮาสิเอามาตากแดดไว้ เฮาย่างหนีไปนั่งเล่นทางอื่นนี่ ลืมเก็บนกเจ้าของมันตาย อ่อนซ้อนนี่นก ต้องเก็บ เฮาต้องเก็บนี่ เบิ่งอาการมันนี่ เดี๋ยวมันอยู่ในร่มแล้วบัดนี้ มันหายเหนื่อยหายร้อนแล้วมันก็พือปีกบินปึ๊บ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  ร่างกายก็ปกติแล้ว เวลาเฮาเอาไปต่อไปหยังซี้ มันอึดมันทนเด้ มันต้องได้แดดได้หยัง พ่นน้ำนำก็ได้ ส่วนมากผมก็บ่ค่อยพ่นน้ำดอก ผมสิตากแดด โดนผมจั่งสิพ่นเทื่อหนึ่ง เบิ่งนกบางตัวมันก็บ่มักน้ำเด้ บ่มักน้ำดอกบางตัว บางตัวก็มักอยู่ บ่คือกัน การกินอาหารก็บ่ค่อยคือกันเด้นก บางตัวก็มักเม็ดแบบหนึ่ง บางตัวก็มักเม็ดแบบหนึ่ง สังเกตเบิ่ง อาหารนี่มันกินนี่มันเขี่ยกินเม็ดสีนั่นสีนี่ทั้ง เนี่ย ดอกหญ้าจั่งซี้เห็นบ่ บางตัวก็กินสีขาว บางตัวก็กินสีส้ม สีดำไปเด้ มันบ่คือกัน นี่เม็ดข้าวฟ่างจั่งซี้ เห็นบ่ เนี่ย บางตัวก็กินบ่คือกันดอก นะ มันเรียกข้าวเปลือก กินข้าวเปลือก บางตัวมันก็เขี่ยหากินเม็ดน้อยๆ เนี่ย มันยังร้อนอยู่นะ ร่างกายมันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวมันก็ปรับอุณหภูมิแป๊บหนึ่ง มันก็หาย แต่บักทองนี่มันตากแดดโดนบ่ได้คือเขาปานใด เนี่ย มื้อนี้มันบักสองกุกนี่ตากได้โดนกันนี่ เนี่ย สองกุก ตัวนั้นไอ้ด่าง ไอ้ด่าง ปีกด่าง ตัวนี้ปีกด่าง อยู่ในแดดครับบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งดอกว่ามันกินหยังแหน่เดี๋ยวหยุดก่อน ประมาณมื้อสองมื้อนี่นะเนาะ ถ้าเด้อพี่น้อง กดติดตามไว้ เดี๋ยวสิลงให้บอกให้ฮู้ ว่านกเฮ็ดจั่งใดจั่งสิคึกสิทนสิอึดผมเลี้ยงนกมามันบ่เคย ว่าสิบ่สู้นกเดะ ผมเลี้ยงตามสูตรของผมนี่แหละ หลายท่านหลายอาจารย์ก็ให้กินยาโดปยาหยังนะผมบ่มีแล้วยาโดปก็ได้ เลี้ยงตามสูตรธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าอาหารนี่อย่าขาด เดี๋ยวผมสิมาลงคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวผมสิเอาอาหารเอาอิหยังมาให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดจั่งใด ถ้าเฮ็ดตามผมนี่บ่เอาไปเลี้ยงเอาไปลองเบิ่ง ผมว่าอาทิตย์เดียวนี่นกได้มาใหม่นี่ล่ะลองเบิ่งโลดว่าบ่เชื่อผมเดี๋ยวผมสิบอก คืนอาทิตย์เดียวนี่ขึ้นเลยนกบ่ต้องรอเป็นเดือน ผมเลี้ยงผมพิสูจน์มาเบิ่งแล้วนกหลายอย่างหลายแนวบ่เคยให้กินยาโดปยานั่นจักเที่ยบ่เคยเป็นโรคเป็นหยังเที่ยเด้นกผม บ่เคยว่าสิเป็นสิวเป็นหยังดอก เจ้าทอง จั่งซี้ล่ะมันเข้าร่มแล้วมันก็คึกเด้ แต่แล้วมันก็หามันได้แดดได้หยังแล้วเนาะร่างกายมันก็ อุณหภูมิร่างกายมันก็เลือดก็ฉีด ก็สดชื่น จิตใจมันก็แจ่มใสจิตใจเต็มร้อย มันก็โตบ่ใหญ่ดอกนกต่อก็ได้มันก็ นกโลงๆเนาะ แต่ว่าคู่อ่างตลอดริ้ว ส่วนมากสิริ้วหลาย คู่ก็โดนๆมีเที่ยหนึ่งสองเที่ย เนี่ยเดี๋ยวมันสิคู่กันให้เบิ่งกับสองกุกเด้อ อันนี้แมวก็อยู่บ้านนั่นนี่ หน้าดำนี่ไปไสก็ไปนำ ไปต้อนนกแถวบ้านมันก็บายนำนะแมวก็ได้ แมวก็เลี้ยง แมวเลี้ยงกระต่ายไปนำ สองกุก ให้มันตากแดดเนี่ย ตัวนี้มันร้อนโดนน่ะนะบ่ อย่าตากแดดโดนบ่ได้ดอก5 นาทีก็พอแล้วตัวนี้ บักทองนี่ ตัวนี้มันสิออก โทนสีทองเลย แต่ว่าหมานนกตัวนี้มันก็ถือว่าบ่ถึงขั้นว่าเก่งสุดดอก แต่ว่ามันต่อหมานเห็นน่ะมักมันต่อหมาน บางเที่ยไปใส่ไว้ก็ มันบ่ขันกับนกป่าก็มาบินเหยียบก็มีได้นกดีๆเด้มันเหยียบ มันก็ดีของมันนิดหนึ่งจังหนึ่งเฮาว่ามันก็หมานอยู่วะ นกริ้วเนาะ ริ้วห้อยนี่ล่ะบ่แม่นริ้วตันดอก แต่โดนๆมันสิมีห้อยอยู่คำหนึ่งสองคำนี่ล่ะ ส่วนมากสิริ้วบัก 95% พุ่นล่ะ เนี่ยมันสิเริ่มฮ้อนแล้วสองกุ๊กเดี๋ยวสิเอาเข้าฮ่มเบิ่งเด้อ เข้าฮ่ม เดี๋ยวเข้าฮ่มก่อนเฮา เฮาต้องเฝ้าเด้นกอ่ะบ่เฝ้าตากแดดตายเด้ เห็นบ่ ตากแดดตายแหละเจ้า เราต้องเฝ้า ถ้าแดดจัดๆเราต้องเฝ้าตัว บ่เฝ้าก็ตายเด้นกอ่ะ ต้องดูแลมันดีๆนก อ๋อได้ใช้แรงงานเขาเนาะ เห็นบ่ เนี่ยสองกุ๊ก นี่แหละอากาศมันร้อนมันสิอ้าปาก คางมันสิวอกๆๆๆจั่งซี้ล่ะ เนี่ย เราก็ต้องรีบเอาเข้าร่มเลย เสียงใหญ่ตัวนั้นเนี่ยทนแดดเด้เพิ่นนั่น มักทนแดดเด้ตากแดดนี่ ทนแดดเพิ่นนั่นแปลกทนแดดครับตัวเนี่ย ไอ้เจ้าด่างเนี่ย เจ้าปีกด่างนี่ล่ะ เนี่ยทนแดด แต่สองตัวนี้บ่ปานใด แดดมันก็แดดจัดอยู่เดะล่ะนี่10 โมง11 โมงแล้ว11 โมงแล้ว เนี่ยเจ้าทอง อาศัยเขานี่ล่ะ พอได้แก้ขัดจะได้มีนกต่อตัวหนึ่งเขาก็โอ้สบายแล้วนกต่อตัวหนึ่งหาเฉลยได้หลาย บ่ถึงขั้นว่าเก่งเต็มร้อยดอกแต่ว่าก็ได้นกอ่ะ ถือว่าก็ได้นกอะหมานอาศัยหมาน นกโล่งๆบ่มีซ้อนมีหนุนดอกเพิ่นเนี่ยโล่งๆ แต่ว่าคู่อ้างตลอด คู่อ้างตลอดตัวเนี่ย เลี้ยงมาหลายปีเลยตัวนี้ เอ้ผมว่ามัน4-5 ปีแล้วมั้งนกตัวนี้ เอาไว้นำผมนะหัวก็ผมก็หันกลับมา เล่นใหม่ แต่ว่าคนเคยเล่นเนาะเลิกไปก็อยากเล่นนี่ได้ยินเสียงนกเสียงหยังมาก็โอ้ หันมาเล่นอีกกันนะว่า ตอนนั้นก็ปล่อยไปหลายแล้วปล่อยไปหมดละนก จงไว้นี่ล่ะ อาหารต้องครบเด้อพี่น้องเด้อ อาหารน่ะอย่าขาด โทรหาอาหารได้อยู่ใกล้ๆอยู่ไสก็ หาไว้ ให้เขาได้กินได้หยัง เจอกันเบิ่งเนี่ย เอา เบิ่งกันนะ โอ้ เบิ่ง เป็นไงพี่น้อง เนี่ย สองกุก สองกุกเลยนะ เนี่ย ต่อ เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อว่าผมเลี้ยงแบบใด ใส่อาหารแบบใด เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อพี่น้องเจอกันครับผม แค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ติดตามไปเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดี